พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ดีใจมากเลยนะครับที่พี่น้องมาใช้เวลาฟังคำสอนและเรียนรู้สิ่งต่างๆจากสวรรค์ขอสวรรค์เปิดออกอยู่บนชีวิตของพี่น้องและขอพระองค์ทรงสอนพี่น้องและสำแดงสิ่งต่างๆที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตและในการรับใช้ขอพระเจ้าทรงสอนพี่น้องในคำสอนตอนนี้นะครับและผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรัสกับพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องในวันนี้และในวันข้างหน้านะครับพบกันในคำสอนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องดีใจที่มีโอกาสมาหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงตรัสกับพี่น้องหนุนใจพี่น้องให้เกิดความเชื่อและกล้าเดินออกไปด้วยความเชื่อแม้ว่าพี่น้องจะรู้สึกว่าพี่น้องไม่สมควรหรือมีสิ่งไม่เพียงพอในชีวิตนะครับ วันนี้คำหนุนใจนี้อยากจะให้ชื่อว่าอย่าดูหมิ่นการเริ่มต้นที่เล็กน้อยในหนังสือเศคาริยาห์บทที่4ข้อ10พระคัมภีร์บอกว่าใครจะดูหมิ่นวังแห่งการเล็กน้อย เขาจะเปรมปรีเมื่อได้เห็นสายดิ่งที่อยู่ในมือของเซรุบาเบล พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าอย่าดูหมิ่นการเริ่มต้นที่เล็กน้อยนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง ความจริงอันนี้พี่น้องไปใช้ในชีวิตแต่งงานชีวิตการเรียนการศึกษาการงานการรับใช้ทุกอย่างได้ในชีวิตพี่น้องอาจจะรู้สึกว่ามีสิ่งเล็กน้อยในมือของตัวในชีวิตของตัวความสามารถของประทานเงินทองเล็กน้อยแต่เมื่อท่านเริ่มชีวิตเริ่มครอบครัวเริ่มการศึกษาเริ่มออกไปทำงานหรือเริ่มการรับใช้แม้ว่าดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากแต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์และการเพิ่มพูน เมื่อดาวิดนั้นออกไปสู้กับโกไลแอท นั้นสิ่งที่เขามีอยู่ในมือก็คือเชือกสลิงที่สำหรับขว้างก้อนหินและมีก้อนหินอยู่ในกระเป๋าของเขาหรือในเป้ของเขาแค่5ก้อน เท่านั้นเอง ก้อนหินและสลิงในมือของเขานั้นดูมันไม่ค่อยมีความสำคัญมันเป็นเรื่องธรรมดาและไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่พระเจ้านั้นทรง ระบายลมปราณของพระองค์ลงบนชีวิตของเขา นำการเจิมและชัยชนะมาให้กับเขาและเขาสามารถชนะโกไลแอทได้และในที่สุด จากเริ่มเล็กน้อยที่มีเป็นแค่ผู้เลี้ยงแกะ และมีแค่สายสลิงและก้อนหินนั้นเขาได้กลายเป็นกษัตริย์ของประเทศอิสราเอลในหนังสือ1แซมูเอลบทที่17ข้อ45ถึง51บอกว่าแล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่าท่านมาหาข้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วย หอกซัดแต่ข้ามาหาท่านในนาม แห่งพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลผู้ซึ่งท่านได้ท้าทายในวันนี้พระยาเวห์จะทรงมอบท่านไว้ในมือของข้าและข้าจะฆ่าท่านและตัดศีรษะของท่านในวันนี้ข้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่าเพื่อทั้งโลกนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าองค์หนึ่งในอิสราเอลและชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระยาเวห์พระองค์จะทรงมอบพวกท่านไว้ในมือของพวกเรา ต่อมาเมื่อคนฟิลิสเตียนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิดดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียนั้นอย่างรวดเร็วและดาวิดก็เอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งออกมาแล้วเหวี่ยงด้วยสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นก็คือโกลิแอทนะยักษ์ตัวนั้นที่หน้าผากก้อนหินก็จมเข้าไปในหน้าผากและเขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดินดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่งและคว่ำ คนฟิลิสเตียคนนั้นลงเขาคว่ำคนนั้นตกลงไปบนพื้นและฆ่าเขาเสียแต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือดาวิดจึงวิ่ง ไปยืนอยู่เหนือคนฟิลิสเตียคนนั้นหยิบดาบของเขาชักออกจากฝักฆ่าเขาเสียและตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบ เมื่อพวกฟิลิสเตียเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้วก็พากันหนีไปเห็นไหมครับพี่น้องดาวิดมีแค่สลิงและแค่ก้อนหินเขารบชนะและในที่สุดเขาเป็นกษัตริย์แต่เขาเชื่อฟังพระเจ้าเขามีความเชื่อเขาเชื่อมั่นในพระนามของพระเจ้าและเชื่อมั่นในฤทธิ์เดชของพระเจ้าความเชื่อสำคัญมากนะครับอย่าดูถูกการเริ่มต้นที่เล็กน้อยและโมเสสล่ะครับตอนที่นำชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ไปพบทะเลแดงโมเสสมีแค่ไม้เท้าซึ่งเขาหยิบขึ้นมาจากพื้นดิน แล้วเขายกขึ้นมาด้วยมือของเขาในกลางอากาศแล้วทะเลแดงก็แยกออกอย่างอัศจรรย์เห็นไหมครับเขาไม่ได้มีอะไรมากมายไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรทันสมัยแต่มีแค่ไม้เท้านั้นอพยพบทที่14ข้อ15 16บอกว่าพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าทำไมเจ้าจึงมาร้องทุกข์ต่อเรา จงสั่งชนชาติอิสราเอลให้เดินหน้าต่อไปส่วนเจ้าจงยกไม้เท้าของเจ้าและยื่นมือออกไปเหนือทะเลและทำให้ทะเลนั้นแยกออกเพื่อคนอิสราเอลจะเดินผ่านทะเลบนดินแห้งได้เห็นไหมครับพี่น้องมีสิ่งเล็กน้อยในมือของโมเสสโมเสสชนะและนำอิสรภาพมาสู่ ลูกของพระเจ้าได้อย่าดูถูก การเริ่มต้นที่เล็กน้อยสิ่งเล็กน้อยที่มีในมือของท่านแซมสัน นั้น ประสบกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่ แต่เขามีกระดูกคาง ของลาตัวหนึ่งในมือเขายกกระดูก ของลาตัวนั้นขึ้นมา แล้วพระเจ้าก็ทรงระบายลมปราณบนชีวิตของเขาเจิมเขาแล้วเขาสามารถชนะ ศัตรู ซึ่งเป็นผู้ชายจำนวน 1,000 คนได้ในหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่15ข้อ14ถึง17บอกว่าเมื่อแซมสันไปถึงเมืองเลฮีคนฟิลิสเตียก็ร้องอีกที ร้อง อึกกระทึกขณะมาพบท่าน และพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จมาเหนือท่านพี่น้องครับเราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องการการเจิมใช่ไหมครับอย่างฉับพลันจนเชือกพวนที่มัดแขนของท่านเป็นเหมือนป่านที่ไหม้ไฟเครื่องจำจองนั้นก็หลุดออกจากมือ และท่านพบกระดูกขากรรไกร ของลาสดอันหนึ่งจึง ยื่นมือหยิบขึ้นมาและฆ่าคน 1,000 คนแซมสันกล่าวว่าด้วยขากรรไกรลาเป็น กองซ้อนกองด้วยขากรรไกรลาข้าได้ฆ่าคน 1,000 เสีย พี่น้องสิ่งเล็กน้อยในมือของแซมสันขากรรไกรกระดูกขากรรไกรของลา สามารถรบชนะ 1,000 คนได้ อย่าดูถูกวันเริ่มต้นอันเล็กน้อยที่พระเจ้าให้แก่ท่าน อย่าคิดหรือมองงี้ว่าข้าพเจ้าไม่มีอะไรมากมายข้าพเจ้าไม่มีความสามารถมากมายข้าพเจ้าไม่มีความรู้มากมายข้าพเจ้ามีเงินน้อยแต่ถ้าพระเจ้าเรียกให้ท่านทำอะไร พระเจ้าสามารถ ประทานสิ่งเพิ่มขึ้นให้แก่ท่านได้พระองค์สามารถทวีคูณสิ่งต่างๆให้ท่านสามารถทำสิ่งที่พระองค์เรียกให้ท่านสำเร็จได้ครอบครัวของท่านจะเจริญรุ่งเรืองการรับใช้ของท่านจะเกิดผลเมื่อท่านพึ่งพาพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าและองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอการเจิมลงมาในชีวิตของท่านสิครับอย่าดูถูกสิ่งเล็กน้อยที่อยู่ในมือของท่านมาระโกบทที่6ข้อ38ถึง43บอกว่าพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านมีขนมปังอยู่กี่ก้อน ไปดูสิเมื่อทราบแล้วพวกเขาจึงทูลว่ามีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวพระองค์จึงตรัสสั่งพวกเขาให้จัดคนทั้งหลายมานั่งรวมกันที่หญ้าสดเป็นหมู่หมู่ประชาชนก็นั่งรวมกันเป็นหมู่ หมู่ละ100คนบ้าง50คนบ้าง เมื่อพระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัวนั้นแล้วก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ และเมื่อขอพระพรแล้วก็ทรงหักขนมปังเหล่านั้น ให้พวกสาวกเอาไปแจกให้กับคนทั้งหลายส่วนปลา2ตัวนั้นพระองค์ก็ทรงแบ่ง ให้โดยทั่วกันทุกคนจึงได้กินจนอิ่มส่วนเศษขนมปังและปลาที่เหลืออยู่นั้นพวกเขาเก็บไว้ได้12ตะกร้าเต็มพี่น้องก็เห็นไหมครับ พระเจ้า ให้อะไรกับท่านในมือแม้ว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยพระองค์สามารถทวีคูณได้เมื่อผมเริ่มคริสตจักร New Hope นั้นที่ซีแอตเทิลผมไม่มีความรู้พระคัมภีร์เท่าไหร่ผมไม่มีการเจิมอะไรมากมายไม่มีเงินทองเงินเดือนน้อยมากเปิดบ้านเปิดคริสตจักรมีอยู่ไม่กี่คนแต่พระเจ้าก็เพิ่มพูนให้สิ่งที่สำคัญก็คือผมต้องกล้าและท่านก็ต้องกล้าเดินออกไปด้วยความเชื่อในสิ่งที่มีเล็กน้อยใช้สิ่งที่มีเล็กน้อยนั่นแหละครับรับใช้พระเจ้าทำสิ่งต่างๆด้วยความสัตย์ซื่อ ด้วยความชอบธรรมด้วยความบริสุทธิ์พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้อนรับการเจิมขอฤทธิ์เดชจากพระเจ้าขอพระคุณของพระเจ้าและพระเจ้าจะเพิ่มพูนสิ่งต่างๆให้แก่พี่น้องนะครับและพี่น้องจะมีความสำเร็จในที่สุดนะครับถ้าเรามาร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงประทานสิ่งต่างๆในมือของพวกเราทั้งหลายพระองค์ยินดีที่จะเรียกเราทำสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าเราจะมีสิ่งเล็กน้อยและพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการทวีคูณเมื่อเราวางใจในพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเรื่องของดาวิดที่มีสลิงอันนั้นที่ขว้างก้อนหินไปและฆ่ายักษ์ใหญ่ตัวนั้นได้เราเชื่อว่า แม้ว่าเรามีสิ่งเล็กน้อยในมือของเราในชีวิตของเราเงินเล็กน้อยความสามารถเล็กน้อยความรู้เล็กน้อยพระองค์สามารถเพิ่มพูนถ้าเราสัตย์ซื่อและเดินด้วยความเชื่อและพึ่งพา พระคุณและฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าเมตตาใช้พี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้ให้ทำงานเกิดผลเพิ่มพูนสิ่งดีให้แก่เขาขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงทำให้เขาสำเร็จและความฝันหรือการทรงเรียกในชีวิตของเขาจะไปถึงจุดมุ่งหมายและสำเร็จได้ในนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับแล้วเราพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากครับดีใจที่พี่น้องขยันหมั่นเพียรในการฟังพระวจนะของพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องได้เรียนหลายอย่างจากสวรรค์นะครับและพี่น้องเป็นผู้ที่จะนำ พระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตพระคัมภีร์บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่อยากให้ใครเข้าสู่ความพินาศแต่อยากให้ทุกคนนั้นได้กลับใจเสียใหม่ผมเชื่อว่าพี่น้องได้กลับใจหลายอย่างเมื่อฟังคำสอนนี้และจะนำไปปฏิบัติเพราะการกลับใจเป็นเส้นทางเข้าสู่ชัยชนะเข้าสู่พระพรการปกป้องพระคุณและความเมตตาของพระเจ้า และพี่น้องจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ลึกซึ้งนำคำสอนไปปฏิบัติในชีวิตนะครับและขอพระเจ้ายกพี่น้องให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเหมือนนกอินทรีและจะเป็นพระพรแก่คนมากมายในโลกนี้นะครับแล้วเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในคำสอนคราวหน้านะครับขอบพระคุณมากครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง